เคยลองคิดกันไหมครับว่า อีกแค่ปีเดียวเนี่ย คนที่รายได้สูงๆ อาจจะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์เก่งๆ หรือนักการตลาดเทพๆ ที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ใช้ AI ได้แบบเชี่ยวชาญมาก ๆ เลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาดูกันหน่อยว่า มีทักษะ AI อะไรบ้างที่เขาว่ากันว่าจะทำเงินได้ดีมากๆ ในปี 2025 ซึ่งเราอ้างอิงมาจากวิดีโอของคุณ Dan Martell นะครับ ชื่อ 9 AI Skills You Must Have to Become Rich in 2025
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายก็คือ อยากจะมาสำรวจกันว่า ทักษะที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วทำไมมันถึงสำคัญ แล้วที่เขาบอกว่า ใครๆก็เริ่มได้นี่ จริงไหม แม้จะไม่มีพื้นฐานเลย
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็อยากชวนคุยชวนผู้ฟังแลกเปลี่ยนความเห็นกันด้วยนะคะ
ครับผม งั้นเริ่มเลยไหมครับ จากในวิดีโอทักษะแรกที่เขาพูดถึงคืออะไรครับ
ทักษะแรกเลยคือ prompt engineering ค่ะ
Prompt Engineering ได้ยินบ่อยมากเลยครับช่วงนี้ มันคืออะไรพอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะ มันคือศิลปะหรือว่าเทคนิคในการคุยกับ AI อะค่ะ
คุยกับ AI
ใช่ค่ะ คือการป้อนคำสั่งหรือ prompt ให้ AI ทำงานออกมาได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการเป๊ะๆ ยิ่งเราสั่งเก่งเท่าไหร่ AI ก็ยิ่งเหมือนเป็นผู้ช่วยที่รู้ใจเรามากขึ้นเท่านั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ ก็คือต้องรู้วิธีสั่งงานมันนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วทักษะถัดไปล่ะครับ มีอะไรอีก
ต่อมานะคะจะเป็นกลุ่มที่ใช้ AI มาช่วยงานเดิมๆของเราให้มันดีขึ้นเร็วขึ้นค่ะ อย่างเช่น AI Assisted Software Development
อันนี้สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์
ใช่ค่ะ คือให้ AI มาช่วยเขียนโค้ดเบื้องต้น หรือช่วยหาข้อผิดพลาดในโค้ด หรือแม้แต่แนะนำว่าควรเขียนโค้ดยังไงให้ดีขึ้น มันช่วยลดเวลาในการพัฒนาไปได้เยอะเลยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็มี AI Design ด้วยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ ลองนึกภาพ AI ช่วยสร้างภาพ หรือกราฟิก หรือว่าวาง Layout คร่าวๆ ให้ตามที่เราบอก
โห ดีเลยสิครับ
ค่ะ มันช่วยให้นักออกแบบทำงานเสร็จเร็วขึ้น หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นดีไซเนอร์ก็อาจจะสร้างงานดีไซน์ง่ายๆเองได้เลยนะคะ
ฟังดูแล้ว AI นี่เหมือนเข้ามาเป็นผู้ช่วยชั้นดีในสายงานเฉพาะทางเลยนะครับ และอย่างพวกคอนเทนต์ล่ะครับ มี AI มาช่วยได้ไหม
มีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือทักษะ AI Video Editing ค่ะ เดี๋ยวนี้ AI ช่วยตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นได้นะคะ ใส่ซับไตเติลหรือบางทีก็สรุปใจความสำคัญจากวิดีโอให้เราได้เลย
โอ้ตัดต่อวิดีโอเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมี AI Writing ด้วย อันนี้ก็คือใช้ AI ช่วยร่างบทความอีเมลสคริปต์หรือคอนเทนต์อะไรต่างๆ ช่วยประหยัดเวลาคิดเวลาเขียนไปได้เยอะมาก
ทักษะเขียนกับตัดต่อเนี่ยผมว่าน่าจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนเลยนะครับทำให้สร้างงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
จริงค่ะ แล้วมันก็ยังเชื่อมไปถึงทักษะ AI Content Marketing ได้ด้วยนะคะ
อ๋อ มันเชื่อมกันยังไงครับ
ก็คือเราใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าค่ะ ช่วยหาว่าตอนนี้เทรนด์อะไรกำลังมา หรือช่วยวางแผนกลยุทธ์การตลาด หรือแม้กระทั่งสร้างแคมเปญโฆษณาให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น โดยใช้ข้อมูลที่ AI วิเคราะห์มาให้
โอ้โห ดูเหมือน AI จะช่วยยกระดับการทำงานได้แทบจะทุกด้านเลยนะครับเนี่ย มีทักษะไหนที่น่าสนใจอีกบ้างครับ
มีอีกกลุ่มที่น่าจับตามากค่ะ คือกลุ่มที่ไม่ต้องเขียนโค้ดหรือที่เรียกว่า no code นะคะ
No code ไม่ต้องเขียนโค้ด
ใช่ค่ะ อย่างแรกคือ No Code AI Automation อันนี้คือการสร้างระบบทำงานอัตโนมัติต่างๆ โดยใช้เครื่องมือ AI สำเร็จรูปเลย ไม่ต้องรู้เรื่องเขียนโปรแกรมก็ได้ เช่น ตั้งค่าตอบอีเมลอัตโนมัติ หรือจัดการข้อมูลลูกค้าแบบง่ายๆ
อืมอืม
แล้วก็มี AI Data Analysis ค่ะ อันนี้ก็ใช้เครื่องมือ AI มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ เพื่อหา pattern หาแนวโน้ม หรือสร้างรายงานสรุปผลที่มันเข้าใจง่าย ๆ ซึ่งปกติงานแบบนี้ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ใช้เวลานานมากค่ะ
การที่ไม่ต้องเขียนโค้ดได้นี่ ผมว่ามันเปิดโอกาสให้คนเยอะแยะเลยนะครับ เข้าถึงพลังของ AI ได้ง่ายขึ้นมาก
ถูกต้องเลยค่ะ และทักษะสุดท้ายนะคะที่ในวิดีโอพูดถึงคือ No Code AI Agent Development อันนี้น่าตื่นเต้นมากค่ะ
ครับ มันคืออะไรครับ Agent Development
มันคือการสร้างผู้ช่วย AI ส่วนตัว หรือบอทที่ทำงานเฉพาะทางให้เราได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ
เช่น
เช่น บอทช่วยจองตั๋วเครื่องบิน บอทช่วยตอบคำถามลูกค้าในเรื่องที่เราตั้งค่าไว้ โดยทั้งหมดนี้ก็คือใช้แพลตฟอร์มสำเร็จรูปไม่ต้องเขียนโค้ดเองเหมือนกันค่ะ
โอ้ฟังครบทั้ง 9 ทักษะแล้ว รู้สึกเลยนะครับว่า AI นี่มันไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาแล้ว แต่เหมือนเป็นตัวคูณพลังตัวเร่งความสามารถของเราเลยจริง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งในวิดีโอเขาก็ให้ข้อคิดไว้น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าถึงแม้ข้อมูลทักษะพวกนี้มันอาจจะดูเยอะ ดูท่วมท้นไปหมด แต่การที่เราสนใจฟังมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่า AI น่าจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ
ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปสอนต่อ เอาไปปรับใช้กับธุรกิจ หรืองานประจำ หรือแม้แต่จะสร้างเครื่องมือ AI ขึ้นมาเองเลยก็ตาม
ค่ะ ผู้จัดทำวิดีโอย้ำเลยว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ไม่ควรรอหรือลังเลที่จะเข้ามาเรียนรู้ เพราะโอกาสมันเปิดกว้างรออยู่จริง ๆ ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วขนาดนี้นะครับทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะว่า แล้วรูปแบบการทำงานล่ะ หรือว่าเส้นทางอาชีพของเราแต่ละคน มันจะเปลี่ยนไปทางไหนบ้าง
นั่นสิคะ
หลังจากฟังทั้ง 9 ทักษะนี้แล้ว มีทักษะไหนที่ฟังดูแล้วโดนใจเป็นพิเศษ หรือคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเส้นทางของตัวเองบ้างไหมครับ
นี่เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะลองคิดตามกันดูนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้มันกระทบทุกคนจริง ๆ การเข้าใจทักษะเหล่านี้ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเตรียมตัว แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ ๆ ค่ะ
ครับ การสำรวจของเราครั้งนี้ก็เป็นเหมือนการเปิดประเด็น ให้เห็นภาพรวมกว้างๆนะครับ แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ การที่เราจะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่อนี่แหละ
ค่ะ
ทั้งเราอยากจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้ฟังมากๆเลยครับว่า รู้สึกยังไงกับทักษะทั้ง9ที่เราคุยกันไป มีอันไหนที่ฟังแล้วแบบ ปริ้งขึ้นมาเลยว่า ใช่เลย อันนี้น่าจะเหมาะกับเรา หรือว่า เออ อันนี้น่าลองเอาไปใช้ดูบ้างไหมครับ
หรือถ้าใครมีประสบการณ์ตรงอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ prompt engineering การใช้ AI ช่วยเขียนช่วยออกแบบ หรือว่าสร้างระบบ automation ต่างๆ เนี่ย
ครับครับ
อยากชวนให้ลองมาแชร์ประสบการณ์ หรือมุมมองในคอมเมนต์กันหน่อยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะความคิดเห็นประสบการณ์ของแต่ละท่านเนี่ยมีค่ามากๆนะครับ มันจะช่วยให้การพูดคุยของเราในเรื่องนี้มันลึกซึ้งขึ้น หลากหลายขึ้น
ค่ะทำให้เราทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ในหัวข้อที่กำลังมาแรง แล้วก็สำคัญมากๆ อย่างเรื่อง AI นี่แหละค่ะ
ครับผมมาร่วมสร้างบทสนทนาเกี่ยวกับอนาคตของทักษะและ AI ด้วยกันนะครับ รออ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ